เรื่องสั้นจบในตอนแนวสยองขวัญ เรื่องโรงแรมผีสิง ฉันกับเพื่อนอีก2คนเดินทางมาจากกรุงเทพ ตอนแรกก็กะว่าจะขับรวดเดียวให้ถึงจุดหมายปลายทาง แต่ร่างกายเหนื่อยล้าเกินไป เพราะทำงานมาทั้งวัน เลิกงานก็ขับรถออกมากันเลย ฉันกับเพื่อนเห็นพ้องต้องกันว่าต้องการพักผ่อนก่อน ก็เลยชวนกันหาที่พักหลับสักงีบแล้วค่อยไปต่อ จุดหมายปลายทางของพวกเราก็คือจังหวัดสุโขทัย ซึ่งห่างจากกรุงเทพประมาณ 400 กิโลเมตรกว่าๆ เราจะไปงานศพแม่ของเพื่อนรักที่ไม่เจอกันมาหลายปีแล้ว ทางช่วงนั้นอยู่ในเขตจังหวัดสิงห์บุรี พวกเราค่อยๆขับและมองหาป้ายข้างทางว่าจะมีโรงแรมอยู่ตรงไหนบ้าง ไม่นานเราก็เจอป้ายหนึ่ง เราขับไปตามลูกศรชี้ทางเข้าโรงแรม ปากทางเข้ามีต้นก้ามปูต้นใหญ่มาก สองข้างทางมีหญ้ารกอยู่พอสมควร ไฟทางเข้าสลัวๆไม่สว่างเอาเสียเลย แถมไฟรายทางก็ห่างๆกัน ทำให้ทางเข้าทั้งสองข้างดูวังเวงอยู่หลายช่วง ขับมาสักประมาณ 500 เมตรจากปากทาง เราก็เจอโรงแรม ลักษณะของโรงแรมแห่งนี้สร้างจากไม้สักทองทั้งหมด ซึ่งเป็นทรงไทย ประดับประดาด้วยไฟตะเกียงแสงสลัวๆ ไม่มีแสงจากไฟนีออนหรือไฟฟ้าเลยสักดวง กลิ่นหอมจางๆจากดอกแก้ว ลอยมาตามสายลมโชยเบาๆ ทำให้บรรยากาศทวีความวังเวงยิ่งขึ้น พวกเราเดินเข้าไปในส่วนของห้องรับรองหรือล็อบบี้ พนักงานกล่าวต้อนรับด้วยเสียงแผ่วเบา นุ่มนวล แต่ฟังแล้วเยือกเย็นในใจยังไงบอกไม่ถูก สิงห์บุรีโฮเทลยินดีต้อนรับค่ะ พักกี่ท่านคะ 3 คนค่ะ เราตอบพร้อมกัน เมื่อพนักงานลงชื่อเสร็จก็ส่งกุญแจมาให้เรา จากนั้นเรา3คนจับมือพากันเดินขึ้นไปชั้น2 ตามที่พนักงานบอก เดินขึ้นบันไดไป เราสังเกตเห็นได้ว่าตลอดเส้นทางที่เดินตั้งแต่บันไดจนถึงระเบียงชั้น2 ถูกประดับด้วยไฟตะเกียงแสงริบหรี่ กลิ่นดอกแก้วมันลอยตามมาถึงชั้น2เชียวหรือ ฉันคิดในใจ พอเปิดประตูเข้าไปในห้อง กลิ่นดอกแก้วนี่ฟุ้งนำออกมาก่อนเลย จนทำให้ฉันแอบรู้สึกหลอนๆอยู่ไม่น้อย ไฟในห้องก็เป็นโคมตะเกียงกำลังเปล่งแสงเป็นเงาวูบวาบไปมาตามแรงลมโชยที่พัดผ่านเข้ามาจากทางหน้าต่างที่เปิดโล่งทั่วห้อง เป็นห้องที่กว้างขวางใหญ่โต มีดอกไม้สีสดๆหลากสีประดับตกแต่งสวยงามตระการตา ซึ่งเราทั้ง3คนก็ไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันคือดอกอะไร แต่มันสวยงามมากเลยทีเดียว เรา3คนทยอยกันอาบน้ำจนครบทุกคนแล้ว ก็พากันผล็อยหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ตกกลางดึกฉันได้ยินเสียงดนตรีไทยบรรเลงเพลงแว่วๆมาแต่ไกล ด้วยความงัวเงียและง่วงมาก ฉันเลยไม่ได้สนใจอะไร เพราะนึกว่าเป็นเพลงจากเสียงตามสายของทางโรงแรม และพยายามจะหลับต่อ แต่ก็ดูเหมือนเสียงดนตรีนั้นมันจะดังมากขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นหนวกหูน่ารำคาญ ฉันกดดูเวลาที่มือถือ เป็นเวลา 2:00 แล้ว ฉันทนหนวกหูไม่ไหว จึงลุกขึ้นนั่งในทันที จะตั้งใจฟังหาเสียงว่ามันดังมาจากทางไหน ปรากฏว่าเพื่อนของฉันอีกสองคนก็ลุกขึ้นพร้อมกัน เอานี่พวกเธอก็ได้ยินเหมือนกันเหรอ ฉันถาม เพื่อนๆต่างพยักหน้าพร้อมกัน มองตากันก็เข้าใจปุ๊บ เราสามคนก็จับมือกันลุกขึ้นจากเตียง เสียงมันดังมาจากทุกทิศทุกทาง ไม่รู้ว่าต้นเสียงมันมาจากทางไหนกันแน่ เราสามคนพากันเปิดประตูห้อง เดินออกไปตามระเบียงทางเดิน ก็พบว่าต้นเสียงมันมาจากห้องห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องสุดท้าย อยู่ข้างในสุดของระเบียง หยุดฟังจนแน่ใจแล้วว่าเสียงมันดังมาจากห้องนั้นแน่นอน เราสามคนก็เลยเกิดความอยากรู้อยากเห็นว่าใครกันนะ มาเล่นดนตรีในเวลาดึกดื่นป่านนี้ จึงพากันเดินเข้าไปใกล้ๆ ประตูห้องนั้นแง้มอยู่นิดหน่อย ไม่ได้ปิดล็อก ฉันค่อยๆเอื้อมมือไปผลักประตูที่แง้มอยู่ออกเบาๆ ภาพที่เห็นคือหญิงชายนับ10คนใส่ชุดไทยน่าจะเป็นยุคประมาณสมัยรัชกาลที่ 5 นั่งล้อมวงเล่นดนตรีไทยกันอยู่ครบเครื่อง มีทั้งระนาดเอก กลอง ฉิ่ง ฉาบ กรับโหม่ง สล้อซอซึง แล้วก็อะไรอีกก็ไม่รู้ ซึ่งเราทั้ง3คนก็ไม่ค่อยรู้จักเครื่องดนตรีไทยมากนัก หน้าตาของนักดนตรีแต่ละคนเรียบเฉยและขาวซีดราวกับกระดาษ และพอสังเกตดูดีๆ พวกเขาทุกคนนั่งแข็งทื่อเหมือนท่อนไม้ และถึงแม้จะนั่งอยู่นิ่งๆ ไม่ได้ขยับเขยื้อนร่างกายแต่อย่างใด แต่กลับมีเสียงดนตรีดังออกมา เราสามคนจับมือกันแน่น ตกตะลึงอ้าปากค้างทำอะไรไม่ถูก เพื่อนคนหนึ่งของฉันกลัวจนตัวสั่น ทำท่าจะก้าวถอยหนี และเตรียมจะออกวิ่ง แต่ฉันดึงมือของเธอเอาไว้ไม่ให้วิ่งเตลิด ทำให้เธอเสียหลักล้มลง เกิดเสียงดังกุกกักที่หน้าประตูนั่นเอง เสียงดนตรีหยุดลงทันที นักดนตรีทั้งวงหันขวับมาที่เราทั้งสามคน ท่าทางโกรธเคือง สายตาแต่ละคนลุกวาวดุดันน่ากลัวมาก แล้วพวกเขาก็พร้อมใจกันวิ่งกรูมาที่เราทั้งสามคน แต่ไม่ทันจะถึงตัวของพวกเรา นักดนตรีเหล่านั้นต่างก็พากันสะดุดล้มลงก่อน ทันใดนั้นก็มีควันไฟพวยพุ่งขึ้นที่ตัวของพวกเขาแต่ละคน และจู่ๆก็มีไฟลุกท่วมตัวของพวกเขา เสียงกรีดร้องโหยหวนของพวกเขาแสบแก้วหู บาดลึกเข้าไปถึงขั้วหัวใจ พวกเราตกตะลึงกลัวจนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก ฉันได้สติรีบกระชากเพื่อนทั้งสองคนให้วิ่ง เราตั้งใจจะวิ่งลงบันไดไปที่ล็อบบี้ แต่ในทันทีที่กำลังจะก้าวลงบันไดไปนั้น บันไดก็เกิดหายวับไปกับตา ทำให้เราทั้งสามคนปลิวและล่องล่วงลงไปที่ชั้นล่าง ฉันกับเพื่อนๆแขนขาหักต่างนอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดกันอยู่ตรงนั้น นักดนตรีไทยที่เคยเห็นว่าถูกไฟไหม้อยู่ชั้นบน กลับมายืนล้อมวงดูพวกเรา แล้วหัวเราะกันอย่างสนุกสนานชอบใจ เสียงหัวเราะนั้นดังกึกก้องกังวาน เยือกเย็น ดำดิ่งลงลึกเข้าไปสู่ขั้วหัวใจ จนรู้สึกเย็นจะเยือกไปทั้งตัว แล้วเราทั้งสามคนก็หมดสติไป ตื่นขึ้นมาอีกที ฉันกับเพื่อนก็พบว่าตัวเองนอนเรียงรายกันอยู่ที่ศาลาคอยรถริมทาง ที่ตั้งอยู่ปากทางเข้าโรงแรมแห่งนั้นนั่นเอง และที่น่าตกใจก็คือ เมื่อคืนทางเข้าโรงแรมที่เราเห็นกันว่ามันเตียนโล่ง มีป้ายบอก มีไฟส่อง แต่บัดนี้ กลับมีแต่หญ้าขึ้นรกปกคลุมทางเข้า และคลุมป้ายชื่อโรงแรมเอาไว้ และไม่มีโคมไฟส่องสว่างปักไว้เหมือนที่เห็นเมื่อคืนเลย และพอมองเข้าไปตามทางเข้าโรงแรม จึงเห็นว่ามันเป็นโรงแรมร้าง เก่าคร่ำคร่า มีบางส่วนผุพังและหักลงมา ซึ่งมีหญ้าและเถาวัลย์เลื้อยพันเต็มไปหมด พวกเราสำรวจร่างกายของตัวเอง ที่เมื่อคืนเราแขนขาหัก แต่ตอนนี้กลับไม่มีอาการอะไร ไม่มีแขนขาหักใดๆทั้งสิ้น ทำให้พวกเรายิ่งแปลกใจว่าทำไมพากันมานอนอยู่ที่ศาลานี้ แล้วเราจะฝันเหมือนกันทั้ง3คนเลยเชียวหรือ ในขณะที่พวกเรากำลังงุนงงและคุยกันอยู่นั้น ก็มีลุงแก่ๆคนหนึ่งอายุน่าจะประมาณ60กว่าๆแกเดินผ่านมาแล้วหยุดมองพวกเราอยู่พักหนึ่งแล้วเดินเข้ามาหาที่ศาลาที่เราทั้ง3คนนั่งอยู่ลุงกำลังจะไปเก็บเบ็ดที่ตกปลาไว้ในหนองน้ำข้างโรงแรมร้างนั้น เห็นเอง3คนมานอนอยู่กันที่ศาลานี่ก็เลยอดสงสัยไม่ได้ ว่ามานอนกันทำไมตรงนี้ เมื่อคืนคงจะเจอกันหนักละสิ ลุงพูดแล้วพลางหัวเราะในลำคอ ฉันเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ลุงคนนั้นฟัง ลุงหัวเราะชอบใจแล้วพูดว่าไม่แปลกหรอก ใครผ่านมาบริเวณนี้มืดๆค่ำๆก็จะโดนกันหมดทุกคน ที่นี่เป็นโรงแรมร้าง มีอายุร่วม100 ปีแล้ว สมัยก่อนนั้นเกิดไฟไหม้โรงแรม ต้นเพลิงมันมาจากห้องซ้อมดนตรีไทย ทุกคนโดนไฟคลอกตายกันหมด แบบน่าเวทนาที่สุด น้ำเสียงของลุงดูสั่นเครือเล็กน้อยขณะที่แกเล่าเรื่องให้พวกเราฟัง แล้วทำไมเขาไม่หนีออกมาจากห้องล่ะคะ ทำไมปล่อยให้ไฟคลอกตาย ฉันถามด้วยความสงสัย ลุงว่ามันน่าจะเป็นการฆาตกรรม เพราะว่ามีคนมาล็อกกุญแจไว้ด้านนอก ทั้งๆที่รู้ว่าพวกเรากำลังซ้อมดนตรีกันอยู่ ลุงเล่าด้วยเสียงที่แหบพร่าและสั่นเครือ แล้วเขาจับตัวคนร้ายได้ไหมคะลุง เพื่อนคนนึงถาม จับไม่ได้นะสิ ตำรวจเองก็ไม่ติดตามคดีอะไรให้เลย อ้าว แย่จังเลยนะลุง สงสารคนพวกนั้นจังเลยค่ะ ลุงพยักหน้าแล้วมองหน้าพวกเราทีละคน แล้วถามว่านี่พวกเองจะไปไหนกัน อ๋อ พวกเราจะไปหาเพื่อนค่ะลุง แต่ว่าเหนื่อยขับรถไม่ไหวก็เลยแวะพักที่โรงแรมนี้ แต่ว่าฉันยังพูดยังไม่ทันจบ ลุงก็แทรกขึ้น ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่ผีหลอกเล่นสนุกสนุก ไม่ได้จะหมายเอาชีวิตอะไรหรอกหนู อย่าไปถือสาพวกเขาเลย ลุงแกก็พูดง่ายเนอะ แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้น พวกเราหัวใจวายตายไปจะทำยังไง ฉันคิดในใจ ฉันสังเกตเห็นที่แขนทั้งสองข้างของลุง มีรอยพุพองเหมือนรอยไฟไหม้ ฉันหัวใจกระตุกวาบด้วยความหวาดกลัวยังไงบอกไม่ถูก จึงรีบสะกิดเพื่อนๆทั้งสอง แล้วสวัสดีลุง ขอตัวขึ้นรถ แล้วรีบขับออกไปจากที่ตรงนั้นอย่างรวดเร็ว เมื่อขึ้นรถได้แล้ว ขณะที่รถออกตัวนั้น ฉันหันหลังไปมองที่ศาลานั้นอีกครั้ง แต่ลุงคนนั้นก็ได้หายไปแล้ว ฉันปลอบใจตัวเองว่าแกคงจะเดินเข้าไปที่ทางเข้าของโรงแรม เพราะแกบอกว่ามันมีหนองน้ำอยู่ และแกก็บอกว่าแกจะไปเก็บเบ็ดตกปลาอย่างที่แกบอก ฉันภาวนาในใจว่า ขออย่าให้ลุงคนนั้นเป็นคนหนึ่งคนใดในวงดนตรีนั้นเลย เพราะไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นว่าพวกเราทั้งสามคนโดนผีหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก